เก่งแล้วนะ ผ่านอะไรมาก็เยอะแล้ว คนว่าให้เรา100 คน ทำร้ายเรา100 ครั้ง เราก็ยังผ่านมันมาได้ทุกครั้ง ลองอดทนมันอีกสักครั้ง จะเป็นไรไป จริงไหม ความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจ มันอยู่กับเราไม่นานหรอกนะ ทุกวันนี้ เราก็ยังผ่านมันมาได้ อดทนไว้นะคนเก่ง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เชื่อสิ คนที่เขารักเราจริง เขาจะไม่มีวัน นอกใจเรา วันหนึ่ง ถ้าคนที่เขาบอกว่า เขารักเรา แล้วเขาทำร้ายเรา ด้วยการนอกใจไปมีคนอื่น ให้เราจำไว้เลยว่า นั่นไม่ใช่ความรัก แต่เป็นความเห็นแก่ตัว ของคนเลวคนหนึ่ง ที่ไม่รู้จักคำว่าพอ เพราะคนที่เขารักกัน เขาจะไม่ทำร้ายกัน อย่าไปคบคน ที่ทำให้เรา สูญเสียพลังงานเยอะ ให้เราพยายามห่าง จากคนที่มีคลื่นพลังงานลบๆยิ่งในโลกโซเชียล คนที่ชอบโพสต์ปล่อย มลพิษทางอารมณ์ โศกเศร้าดราม่า ด่าคนอื่น กลุ่มคน ที่มีทัศนคติ แย่ๆแบบนี้ แนะนำให้เรา ห่างจากคนพวกนี้ไปเลย แล้วชีวิตจะดีขึ้น อย่างน่าอัศจรรย์ จุดที่น่ากลัวที่สุด คือจุดที่ใคร ก็เตือนเราไม่ได้ วันหนึ่ง ที่คนที่เขารักเรา เขาเตือนเราไม่ได้ เขาจะไม่เตือน แต่เขา จะเดินจากไป